สวัสดีกันด้วย วันนี้อยู่กับเกมอะไรอ่ะโฮ้ยเกมอะไรอ่ะไม่รู้เลยอะเนี่ย วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมใหม่นะครับ ผมมาเล่นเกมในช่องลงใหม่ไม่ใช่เกมนี้คือเกมใหม่นะ คือผมจะมาเล่นเกม VALORANT นะครับ VALORANT นะครับก็เป็นเกมแนวยิงปืนนะครับโอ้โหสนุกมากเลยนะบอกเลยเป็นแอนิเมชันแบบโอ้โหภาพสวยงามมากครับน่าเล่นมาก โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มดูในเกมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะบอกว่าเลยบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะฮะ เลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็จะเลือกเป็นตัว Viper หรือ Viper นั่นเองใครจะเรียกอะไรก็ได้นะเพราะว่าตามใจเรานะครับเราเป็นคนเล่นนะครับเราอยากเรียกอะไรก็เรียกนะเราจะเรียกว่าแม่ผมสั้นก็ได้นะครับสั้นตีเสมอหูนะฮะโอเคเรียกเรียกว่าอีเขียวก็ได้ <laughs> ได้หมดครับเรียกได้หมดครับอยากให้ชื่ออะไรก็เรียกได้หมดนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวก็ไปเจอในเกมกันเลยเอาละครับก่อนเข้าเกมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับจะบอกฝั่งนะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะแล้วก็จะมีทีมซ้ายทีมขวานะครับทีมเราจะอยู่ทีมซ้ายนะครับอ่ะพอละเดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่าของจริงมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราเข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เกมจะเป็นประมาณนี้นะผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะด่านเนี้ยด่านนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกพูดเพิ่งบอกเลยว่าด่านเนี้ยเพิ่งเล่นครั้งแรกไม่เคยเล่นมาก่อนเลยด่านเนี้ย เออเข้าใจหน่อยเนาะอ๋อ โอเคครับเออจะไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวโชว์สเต็ปให้ดู อ้าวเฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว สวยครับช็อตโคตรเด็ดหัวแตกแหกทุกรูว้าว เฮ้ย นั่นมันเศษใช่ป่าวะ ไม่ใช่เศษ เออเขาปล่อยน้ำแข็งเขาปล่อยน้ำแข็งอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนเพื่อนโดน เอาละเอาละ เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังเอ้า เฮ้ย โดนได้ไงอะโอ้ละโอ้โห เมื่อกี้แพ้ไปเลยโอ้แล้ววะ เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ ว้าว โอเคทุกคนมาละมา มาที่เดิมเลยมาที่เดิมมา มีใครเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ มีใครเปล่า ถูกตัวจับครับถูกตัวจับครับเฮ้ย มีใครป่ะมีใครป่ะ มีเราเราอย่าไปกลัวครับเดินให้สุดกำลังครับ ผมได้ยินเสียงคนผมได้ยินเสียงคน
Spike down B.
เฮ้ย คนเฮ้ยตายแล้วเอาปะฮ่า เอ้ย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 ใครยิงใครยิง ไปเพื่อน สวยโอ้โห นี่ขนาดมองไม่เห็นเนี่ยยังยิงโดนหัวโอ้โห โหดไปป่ะ เดินไปเดินไปโอ้ชนะแล้วครับทุกคนโอ้โห นี่แน่นี่แน่ ไปเจอตาต่อไปดีกว่า โอเคมาแล้ว เกมยังไวอะเมื่อกี้ โหดแค่ไหนอะผมขอใช้เป็นปืนนี้แล้วกันผมชอบมากปืนเนี้ยไอ้บอกปืนแล้วปืนคู่ใจแล้ว
Reloading.
ไปเราไป รอกันหน้าเป้าดีกว่า จะได้แบบยิงโบงเปียงบ้างเอ้ยผมว่าผมไปอีกที่หนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าฝั่งนี้คนไปบ่อยแล้วเนาะผู้ชมอาจจะเบื่อ แล้วผมจะลองไปฝั่งนี้บ้างเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะเกมไม่ได้เคยเล่นเกมนี้ไม่เคยเล่นด่านนี้เลยนะเพิ่งแบบจับเล่นเล่นคลิปมาอัดโอ้โหเจอโคตรดวงดีอะ มีใครไหมนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัดออกอันนี้ตัดออก มองไม่เห็น
Burn bright.
โอเคมาใหม่ละอ่าโอเคนะอืมก็ประมาณนั้นเนาะ ไปครับไปครับ ไปผมจะไปแก้มือตรงนี้ใหม่นะ เจอกันมา เฮ้ยตรงนั้นมันเป็นทางเอ้ยหรือเราแอบตรงนั้นได้โอเคไป เปิดเร็วๆสิวะ โอเคเปิดละ ปุ๊บ อย่างเงี้ยล่ะมาแอบยังเก่งอะ แอบโคตรเก่ง เหมือนผมได้ยินเสียงไม่ใช่เราเล่น เดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนทุกคนมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ อีหัวแตกไปดิโอ้โหมือมือโคตรนิ่งอ่ะเมื่อกี้ ใจต้องนิ่งอ่ะเมื่อกี้น่ะเห็นไหมโอ้โห headshot ไปดิมือต้องนิ่งครับเล่นเกมเนี้ยโอ้โห ไม่งั้นอยู่ยาก <laughs> อยู่ไหนกะ อย่าใจเอ๋นะตกใจ ไปวางระเบิดดีกว่าไหม เพื่อนครับเพื่อนครับ เพื่อนครับเพื่อนครับ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้โห ตอนนี้บอกเลยว่าผมอะ เอ็ม วี พี yes ว้าว เก่งแค่ไหนอะฮะ
What will it be this time?
โอ้
Have any patterns emerged?
โอ้ ขอโทษทีครับดังไปหน่อยนะพอดีตื่นเต้นนะ <laughs> ไปครับตำแหน่งเดิมครับตำแหน่งเดิม เราจะต้องคุมโซนนะ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน step ผมนะต้องแอบนะ เราจะแอบแล้วเราจะฟังเสียงเท้านะครับถ้ามันเดินมาเราก็ยิงอะ เราต้องมีหูฟังที่ดีนะครับมันจะได้ เราจะได้มีได้ยินเสียงเท้ามานะ สมาธิเราต้องมานะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนตายหนึ่ง ครับ
Spike down mid.
ไม่เจอใครครับเพราะตอนนี้เพื่อนน่าจะตายหมดแล้ว รอก่อนนะเพื่อนกำลังไปกำลังไป go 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 หัวแตกครับ เอ้ย ตรงไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนหมดวะ ไปไหนกันหมด โอ้โหยโอ้สองคนนะใครจะไปสู้ได้วะ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้โหยเพื่อนโคตรเก่งอ่ะโอ้โห ชนะไปแล้วอ่ะโอ้ อ้าวมาแล้วอืมขอปืนนี้หน่อยละกันเนาะปืนอะไรก็ไม่เลอะ ปืนอะไรไม่รู้แต่ให้รู้ว่าโดนใจอ่ะ ไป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  เราต้องเดินไปรอตำแหน่งเดิมนะเพื่อเราจะได้หลอยหลังเขาได้นะเออ ถ้าเราสู้หน้าเขาไม่ได้เราต้องหลอยหลังนะเออมันเป็นกลยุทธ์เนี้ย ใครๆเขาก็ทำกันโห กลยุทธ์ที่ดีอะแบบเนี้ยแบบหลอยหลังอะ ล้าชาวบ้านเนี่ยโอ้โหชอบโคตรดี ต้องนี่ครับฟังเสียงครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่เดินเพื่อน เพื่อนต้องฟังเสียงเข้าใจป่ะ เออเก็บไป ปลอดภัยเลยเพื่อนเดี๋ยวนำทางไปเอง เห็นไหมล่ะบอกแล้วปลอดภัย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเพื่อนบอกแล้ว เราเราต้องเป็นทีมเว้ยของพวกเนี้ย
Spike down A.
เออวางไปเลยเออโคตรแจ่มอะ ทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้กระสุนมันลั่นลูกปืนมันดีดอะน้อง ดีดหัว โอ้ก็มันดีดอะน้องโอ้โห ก็พี่บอกแล้วปืนพี่มันดีด ไปขอวางก่อนเด้อเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งใครมานะ เฮ้ยกดตรงไหนอะ
Last player standing.
เอาตรงนี้วางไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยทำไมวางไม่ได้อะ เอา เฮ้ย
Thirty seconds left.
เฮ้ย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  เฮ้ยวางไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย อย่ามานะอย่ามานะ เฮ้ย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 
One enemy remaining.
โอ้โห ตัวเดียวเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ยตัวเดียว <coughs> โอ้ยเจ็บคอ โอ้แพ้อะไรอ่ะอะไรวะ